ในกรุงเทพที่มีน้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สูงขึ้นและขยายวงกว้างขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่จุดที่ล่อแหลมแล้วก็จุดที่ค่อนข้างจะโอ้โหวันนี้ร้อนมากนะครับความจริงร้อนมาตั้งแต่เมื่อคืน
อืม
ก็คือประตูระบายน้ำตรงคลองสามวาที่ชาวบ้านแถบนั้นนะครับคือเขตคลองสามวาเนี่ยนะครับก็แบ่งเป็นตะวันตกกับตะวันออกด้านหนึ่งนะครับด้านที่อยู่ฝั่งมีนบุรีเนี่ยนะครับอยู่ฝั่งมีนบุรีไปทางบางชัน กับอีกด้านหนึ่งเนี่ยระดับน้ำต่างกัน2ด้านเนี่ยเมตรหนึ่งนะครับด้านหนึ่งน้ำสูงมากอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต่ำกว่าเมตรหนึ่งอย่างที่บอก
อืม ครับ
ก็มีประชาชนเนี่ยจะขอให้ทางสำนักระบายน้ำกทมเปิดประตูระบายน้ำนะครับ150 เซนนะครับยื้อกันมาด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นมาตั้งแต่เมื่อคืนจนวันนี้บางช่วงเนี่ยนะครับก็มีความโกลาหลถึงขนาดชาวบ้านที่คลองสามวาเนี่ยนะครับได้คล้องแขนกันแล้วก็เดินเป็นหน้ากระดานนะครับเพื่อเตรียมประจันกับทางเจ้าหน้าที่
อืม
นะครับแล้วก็ คือผมเล่าแบบรวบลัดนะฮะคือเจรจากันไปเจรจากันมาเขาต้องการ150
ครับ
เซนก็มีสสในพื้นที่ไปช่วยเจรจาว่าทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าเปิดประตูระบายน้ำให้มาขนาดนั้นมากๆเนี่ยนะครับน้ำมันก็จะไปทางคลองหกวานะครับไปทางสายไหมเนี่ย
อืม
มาก
อืม
แล้วจะรับไม่ไหวแล้วถ้าเกิดตรงนั้นเนี่ยคันเกิดพังถล่มลงมาเนี่ยนะครับโอ้โหมันจะแย่เลยนะครับ
อืม
แล้วมันก็จะไปทางคลองหกวาไปทางบางชันไปทางมีนบุรีตรงนั้นก็จะมีนิคมอุตสาหกรรมบางชันด้วยแต่
อืม
ครับ
แน่ละนะครับพูดแบบนี้กับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็เดือดร้อนมากน้ำท่วมอยู่แล้วก็เจรจากันไม่เป็นผล
อืม
ครับ
นะฮะบางช่วงชาวบ้านเนี่ยนะครับคว้าจอบเสียมจะไปขุดที่หูประตูทางระบายน้ำเลย
อืม
พูดง่ายๆว่าจะไปทุ้งให้แตกเลย
ครับ
นะครับเมื่อทางสำนักระบายน้ำไม่ยอมบางช่วงนะครับก็ลงมาปิดถนนนิมิตรใหม่นะครับบริเวณแยกไทยมิตรเชื่อมถนนหทัยมิตรแล้วก็ถนนหทัยราษฎร์สภาพการจราจรก็ติดขัด
ใช่ครับ
นี่ฮะ
คือเมื่อวานที่เขาตกลงกันเนี่ยนะฮะจากเดิมเนี่ย75เซน แล้วก็ขอเพิ่ม
ครับ
นะก็ไปอยู่ที่ตัวเลข 80แต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยวันนี้นะฮะก็มีการขอเพิ่มอีก 70นะฮะก็ให้มันเป็น150เซน
ครับ ครับ ครับ
นะและอย่างที่คุณกนกเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่าก็ยังยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่
ใช่ฮะ
นะฮะ
1 ทุ่มครึ่งนะครับ คุณธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าบอกว่านายกยิ่งลักษณ์มีหนังสือมาถึงกทมให้เปิดประตูน้ำที่คลองสามวา1 เมตร นะครับส่วนเรื่องผลกระทบต่อนิคมบางชันเขตมีนบุรีนั้นนายกสั่งการให้หน่วยที่เกี่ยวข้องไปหารือถึงมาตรการป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปแต่ให้เปิด1
อืม
เมตร
อืม
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรบอกว่าเปิด1 เมตรไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้กทมได้รับคำสั่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับจากทางรัฐบาลนะครับให้ดูแลนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะครับ ถ้าเกิดจะให้เปิด1 เมตรตามความเห็นของท่านผู้ว่าเนี่ยถ้าเปิด1 เมตรเนี่ยการดูแลพิทักษ์ปกป้องนิคมบางชันเนี่ยจะลำบากมาก
อืม
ท่านผู้ว่าไม่ยอม
ครับ
ถ้าเกิดรัฐบาลจะให้เปิด1 เมตรต้องมี หนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรมานะฮะเพื่อจะได้เอาไว้ยันเพราะตอนนี้ทางกทมถือว่าจะยึดเอาคำสั่งที่ให้ดูแลนิคมอุตสาหกรรมบางชันเป็นที่ตั้ง
อืม อืม อืม
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวไทยนะครับวันนี้คุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์ก็ไปรายงานที่นั่นนะฮะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าบทสรุปที่นั่นจะเป็นยังไงสภาพบรรยากาศมันจะคุกรุ่นขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับทั้ง3ท่านครับ ผมไม่ต้องถามนะครับว่าตอนนี้ผมมารายงานอยู่จุดไหนด้านหลังผมเองเป็นประตูระบายน้ำคลองสามวาที่วันนี้มีชาวบ้านในพื้นที่ของคลองสามวาด้านเหนือน้ำมาชุมนุมรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับเพื่อเรียกร้องให้กรุงเทพมหานครนั้นเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีก5เซนติเมตรในช่วงแรกของช่วงเที่ยงวันที่มีการชุมนุมนะครับแต่สุดท้ายแล้วข้อเรียกร้องได้เพิ่มขึ้นโดยขอให้กรุงเทพมหานครเปิดเป็น1เมตรเลยทีเดียวครับ ชาวบ้านในพื้นที่ของคลองสามวาที่ถูกน้ำท่วมขังมานานกว่า1เดือนได้รวมตัวกันที่ประตูระบายน้ำคลองสามวาตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้ครับเพื่อยื่นข้อเรียกร้องให้กรุงเทพมหานครเปิดประตูระบายน้ำคลองสามวาเพิ่มอีก5เซนติเมตรจากเดิมที่เมื่อวานมีการเปิดแล้ว80เซนติเมตรซึ่งเมื่อเปิด80เซนติเมตรนั้นน้ำก็ลดลงไปแต่ชาวบ้านบอกว่าน้ำยังท่วมขังเนื่องจากคลองสามวานั้นเป็นคลองที่รับน้ำมาจากคลอง6วาสายล่างในพื้นที่ของอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีรวมถึงในคลองรังสิตประยูรศักดิ์ซึ่งที่นั่นมีปริมาณน้ำมากน้ำยังคงไหลลงมาอย่างต่อเนื่องประตูแค่80เซนติเมตรจึงไม่สามารถที่จะระบายน้ำในพื้นที่ที่ท่วมขังได้มากนักนะครับการรวมตัวกันของชาวบ้านวันนี้ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ชาวบ้านจึงเคลื่อนจากจุดที่ผมรายงานไปปิดแยกถนนนิมิตรใหม่ซึ่งเป็นเส้นทางไปยังอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีและเส้นทางขาเข้าที่ไปยังเขตหนองจอกและเขตมีนบุรีการปิดถนนที่นั่นใช้เวลาร่วม1ชั่วโมงครับชาวบ้านเห็นว่าต้องเป็นการกดดันเจ้าที่เพื่อเปิดประตูระบายน้ำแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับคุณกนกชาวบ้านได้เคลื่อนตัวจากถนนซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เรารายงานประมาณ500เมตรกลับมาที่ประตูระบายน้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ15นาฬิกาชาวบ้านก็เริ่มมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากกดดันมาหลายชั่วโมงแล้วแต่ข้อเรียกร้องนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จ ชาวบ้านจึงคล้องแขนกันคุณกนกเชื่อไหมว่าชาวบ้านที่นี่รวมตัวร่วมใจกันแล้วก็คล้องแขนกันเดินฝ่าปะทะแนวต้านของเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนที่มาดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ยื้อยุดแล้วก็กระทบกระทั่งกันอยู่ประมาณสัก15นาทีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่จึงมาเจรจากับชาวบ้านในขณะนั้นบอกว่าขอให้ส่งตัวแทน 3-5 คนหรือมากกว่าก็ได้สุดแท้แล้วแต่ชาวบ้านจะพอใจให้ไปเจรจากับทางผู้บังคับบัญชา แล้วก็ขอชาวบ้านเนี่ยอย่าเพิ่งเข้ามาในประตูระบายน้ำโดยชาวบ้านก็บอกว่างั้นให้เวลาประมาณ30นาทีในการเจรจาเมื่อชาวบ้านรอไปกว่า1ชั่วโมงหลังจากมีการให้หยุดที่จะเคลื่อนไหวนะครับก็ยังไม่มีคำตอบเรื่องของการเปิดประตูระบายน้ำขึ้นอีกชาวบ้านก็คราวนี้อาศัยในจังหวะที่เจ้าหน้าที่นั้นค่อนข้างจะอาจเรียกว่าเผลอก็ได้นะครับคุณกนกคุณธีระและคุณกำภู เลยทะลักแนวต้านของเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงประตูระบายน้ำซึ่งสภาพที่เห็นด้านหลังก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าชาวบ้านเมื่อเข้ามาถึงจุดนี้แล้วด้วยสิ่งที่รอมานานจึงช่วยกันใช้ไม้หรือว่าใช้พลั่วที่เตรียมมาเนี่ยขุดร่องน้ำบริเวณด้านนี้เนี่ยซึ่งติดกับประตูระบายน้ำเนี่ยตอนนี้น่าจะกว้างสัก2 เมตรแล้วก็กดดันให้เจ้าที่นั้นเปิดประตูระบายน้ำตามข้อเรียกร้องคือ1 เมตร ก็ช่วงบ่ายถือว่าชุลมุนพอสมควรนะครับคุณกนก คุณวิจารณ์มีนชัยนันท์ประธานสสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาเจรจากับชาวบ้านที่นี่เนื่องจากเป็นสสในพื้นที่ของเขานะครับก็เจรจากันอยู่พักใหญ่สุดท้ายเนี่ยคุณวิจารณ์เนี่ยก็ตัดสินใจไปเปิดประตูระบายน้ำด้วยตัวเองอีก 20 เซนติเมตรจาก 80 เป็น 1 เมตรทำให้ชาวบ้านก็ส่งเสียงร้องแล้วก็ตบมือด้วยความดีอกดีใจนะครับว่าข้อเรียกร้องเขานั้นได้บรรลุผลแล้วบางส่วนชาวบ้านก็มีการเคลื่อนย้ายกลับไปแต่ขณะนี้จะเห็นว่ายังมีชาวบ้านอีกจำนวนมากครับที่มาดูสถานการณ์ที่ประตูระบายน้ำแห่งนี้เนื่องจากเมื่อวานชาวบ้านมีประสบการณ์แล้วครับพอเจ้าที่เปิดแล้วพอเดินทางกลับก็มีการลดบานประตูลงทำให้น้ำยังคงท่วมขังในพื้นที่วันนี้ชาวบ้านเองบอกว่าก็ไม่อยากจะไว้ใจแล้วถ้าเดินทางกลับไปก็เกรงว่าเจ้าที่ที่อยู่ที่นี่อาจจะลดบานประตูระบายน้ำลงอีกเขาก็คงเชื่อว่าทั้งคืนนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ชาวบ้านยังคงมาติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเองวันนี้มีทั้งสารวัตรทหารแล้วก็ตำรวจปราบจราจรรวมถึงกองบังคับการตำรวจนครบาล3รวมถึงสน.นิมิตรใหม่นะครับที่มาอยู่ในพื้นที่นี้ก็ มีกำลังประมาณสัก150 นายถึง200 นายด้วยกันนะครับเพื่อมาดูความสงบเรียบร้อยแล้วก็ขอความร่วมมือชาวบ้านว่าไม่ให้เข้ามาขุดร่องดินเพื่อระบายน้ำเพิ่มเติมอีกเนื่องจากดินถ้าถูกน้ำเซาะมากๆอาจจะขยายกว้างขึ้นแล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับประตูระบายน้ำได้ทั้งหมดก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้ครับคุณกนกคุณธีระและคุณกัมพูครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณสมศักดิ์ครับก็สรุปแล้วเปิด1 เมตร
เปิด1 เมตร
อืม
นะฮะจากทางสสก็ไปเจรจาแล้วเห็นว่าสุดจะทานแรงต้านชาวบ้านก็เปิดให้
อืม
ทีนี้พอเปิดไปแล้วนะครับนิคมอุตสาหกรรมบางชันก็ต้องเตรียมรับมือนะครับแนวกั้นน้ำของนิคมบางชันโดยภาพรวมเนี่ยประมาณ2 เมตร 10นะครับ2 เมตร 10ล่าสุดเนี่ยผอ.นิคมอุตสาหกรรมบางชันคุณประภาสคล้ายศรีได้รับแจ้งจากเขตมีนบุรีนะครับเป็นหนังสือเตือนมาว่าระดับน้ำมีโอกาสจะหลากมาที่นิคม2 เมตร 50ถึง3 เมตร
อืม
นะฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ทางนิคมก็ต้องส่งหนังสือเตือนไปถึงผู้ประกอบการภายในนิคมมีทั้งหมด 93 โรงงานวงเงินลงทุนเนี่ย 13,800 กว่าล้านนิคมแห่งนี้นะครับก็ต้องเสริมแนวเข้าไปนะครับซึ่ง นิคมเนี่ยมีทั้งหมด 6 โซนโซนที่อ่อนคือโซนที่ 4 ก็ต้องเสริมแนวกั้นน้ำให้มากขึ้นนี่แหละครับ นี่นะฮะแต่โดยภาพรวมเนี่ยนะครับทางนิคมยังเชื่อว่าน้ำจะไหลมาเนี่ยไม่แรงนะฮะจะค่อยๆมาแม้ว่าจะมาสูง2 เมตร50ถึง3เมตรนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ยังมั่นใจว่าจะผ่านสภาพ ของการป้องกันนิคมบางชันไปได้
อืมอืมนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็เรื่องคลองสามวาเนี่ยนะครับวันนี้ นักข่าวเนี่ยสอบถามจากนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องการคำตอบที่ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเปิดมากน้อยแค่ไหนแล้วเมื่อเปิดแล้วเนี่ยปัญหาจะจบไหมจะมีปัญหาตามมาอีกหรือไม่ซึ่งสุดท้ายแล้วพอนักข่าวถามมากๆเนี่ย นายกรัฐมนตรีถึงขั้นต้อง เดินหนีอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
ครับ
ลงกันแล้วที่80 เซนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
หมายถึงเปิดเพิ่มครับไม่ให้เปิดไม่ใช่ว่า 80 จะให้เปิดเพิ่มอีก 70 ครับ จากที่เปิดจาก 75 มาเป็น 80 ครับผมตกลงข้อยังไงครับแนว
มัน 100แล้วจะเปิดอีก70ได้ยังไงอะคะ เดี๋ยวอะไรคะต้องถามก่อนถามใหม่ได้ไหมคะ
ไม่หมายถึงว่าตกลงชาวบ้านอีกฝั่งเนี่ย
ขอถามตอนนี้ตกลงให้ถามกรมชลดีกว่าไหมคะทำไมต้องมาถามเดี๋ยวนะคะถามยังไงนะคะ
หมายถึงว่าตอนนี้ชาวบ้านอีกฝั่งเนี่ยอยากให้เปิดเพิ่มจากที่เคย 5 เซนนี้อีก 70 เซนก็คือ
ไม่ใช่ขออนุญาตอย่างนี้นะคะเมื่อคืนเนี่ยเป็นอย่างนี้ว่าเดิมทีก็อยากจะเปิด70 เซนแล้วก็เราก็มาขอต่อรองกันไปก็จนสุดท้ายจบมาที่80 เซนค่ะ แบบนั้นค่ะ
มั่นใจนะคะว่าทุกอย่างจะจบแล้วตรงนี้จะไม่มีปัญหาอะไรขึ้นมาอีก
มัน มั่นใจไหมคะถามอย่างนี้เหรอคะขอโทษเห็นใจกันมั้งเหรอคะไม่ใช่ค่ะ ท่านนายกค่ะวันนี้น้ำทะเลสูงนี่มัน
กดดันไปหมดนะฮะ
ก็ตอนนายกนี่คือประมาณสักบ่าย 3ใช่ไหมฮะไม่ใช่1 เมตรที่สสวิชาญ ไปเปิดใช่ไหมครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ